วันจันทร์ที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ บริเวณถนนคอนกรีตหน้าอาคารเรียนครับ คุณครูฝ่ายชั้นอนุบาลได้จัดกิจกรรมการเล่นเด็กไทยจำนวนสามวันด้วยกัน แบ่งเป็นหกฐานการเรียนรู้มีการเล่นวงล้อ การเล่นกังหัน การเล่นหมอนซ่อนผ้าครับ วันนี้นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมได้แก่ในชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งและสอง ห้องหนึ่งและห้องสองครับ ได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้ได้รับชมกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ลูกๆหลานๆของเรา เล่นกันได้น่ารักเลยทีเดียวครับ วันอังคารที่สองธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ซึ่งคุณครูสายชั้นอนุบาลได้จัดกิจกรรมการเล่นเด็กไทยขึ้นเป็นวันที่สองครับ การเรียนรู้หกฐานก็มีการเล่นอย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ เล่นตีวงล้อเล่นกังหันและเล่นหมอนซ่อนผ้า วันนี้นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมได้แก่ในชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งและสอง ห้องสามและห้องสี่ครับ นักเรียนเล่นกันได้อย่างสนุกสนานมีความสุขร่าเริงแจ่มใสมากเลยทีเดียวครับ วันพุธที่สามธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ เป็นวันสุดท้ายของการเรียนรู้ การเล่นเด็กไทยนะครับ ซึ่งคุณครูสายชั้นอนุบาลได้จัดขึ้นวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วครับ การเล่นหกฐาน การเล่นตีวงล้อ เล่นหมอนซ่อนผ้า เล่น กังหันลมนะครับ วันนี้นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมก็ได้แก่ห้องห้าและห้องหกนะครับ ของชั้นอนุบาลหนึ่งและอนุบาลสองครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันครับ นักเรียนได้ เล่นอย่างร่าเริงแจ่มใสครับ วันพฤหัสบดีที่สี่ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาครับ ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสองพรรษามหาราชินี มีกิจกรรมถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชครับ มีคุณครูและนักเรียนสายชั้นป ห้า ป หก เข้าร่วมพิธีและวางพานพุ่มด้วยครับ ในงานนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีครับ ทำการวางพานพุ่มถวายราชสักการะกล่าวอาศิรวาทและก็กล่าวปฏิญาณตน การงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ และในเวลา สิบสามนาฬิกาครับ ณ ห้องเรียนต่างๆของชั้นป หนึ่ง ถึงป หก นะครับ ก็มีการทำความสะอาดห้องเรียน Big Cleaning Day จัดระเบียบของ สิ่งของในห้องนะครับ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ในภาพก็เป็นการทำความสะอาดของเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งครับ ขมักเขม้นตั้งใจมากเลยทีเดียวครับ และเช่นเดียวกันครับก็เก็บภาพบรรยากาศของทุกชั้นมาฝากกันในภาพก็เป็นบรรยากาศของชั้นประถมศึกษาปีที่สองนักเรียนขมักเขม้นตั้งใจทำความสะอาดห้องเรียนของตนเองอย่างมากเลยทีเดียวครับ ก็เนื่องด้วยกิจกรรม Big Cleaning Day ถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนั่นเองครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภาพของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับทุกห้องเรียนเลยทีเดียวครับตั้งอกตั้งใจในการทำความสะอาดห้องเรียนของตนเองครับเนื่องด้วย Big Cleaning Day ในการทำความสะอาดและก็จัดระเบียบของห้องเรียนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนั่นเองครับ ในภาพนะครับก็เป็นบรรยากาศการทำความสะอาดห้องเรียน Big Cleaning Day ของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกห้องเรียนกันเลยทีเดียวครับเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนักเรียนมีความสุขนะที่ได้ทำความสะอาดห้องเรียนของตนเองเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนั่นเองครับ ในภาพนะครับก็เป็นการทำความสะอาดของเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับนำโต๊ะเก้าอี้มาขัดมาล้างกันบริเวณข้างล่างก็มีนะครับและในห้องเรียนก็ทำความสะอาดกัน Big Cleaning Day ของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับนักเรียนทำด้วยความสุขขมักเขม้นตั้งใจมากเลยทีเดียวครับ และสุดท้ายครับก็เป็นการทำความสะอาดของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับทำความสะอาดห้องเรียนของตนเองในการถูพื้นถูโต๊ะของตนเองเพื่อให้สะอาด Big Cleaning Day ของชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ นักเรียนก็ทำได้ดีมากเลยทีเดียวครับ และในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีครับณห้องพยาบาลครับคุณครูศิริพรสุวรรณศรีรวบรวมเงินผ้าป่าซึ่งพระสมุโอชา แห่งวัดหนองโบสถ์อำเภอบางทองจังหวัดพิษณุโลกได้บอกบุญเพื่อสร้างพญานาคครับและนัดมารับปัจจัยในวันนี้ครับ ก็รวบรวมเงินปัจจัยได้ทั้งหมด สองหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทครับมอบหมายให้คุณครูสมัยม่วงมีประเคนมอบให้กับพระสมุโอชาพระสมุโอชาก็ให้พรขอให้ทุกคนนั้นมีส่วนร่วมในผลบุญกุศลที่ได้ร่วมกันทำในครั้งนี้อนุโมทนาสาธุครับ วันศุกร์ที่ห้าธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาครับณอาคารอเนกประสงค์ของเทศบาลตำบลหัวรอคณะผู้บริหารและคณะคุณครูสายชั้นป หก ตลอดจนตัวแทนของสายชั้นอื่นๆสายชั้นละสองคนนะครับเข้าร่วมพิธีถวายพระพรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชครับที่ทางเทศบาลตำบลหัวรอได้จัดขึ้นนะครับมีสามสิบห้าหน่วยงานเข้าร่วมพิธีครับการงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ วันจันทร์ที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาครับ ณ สนามหน้าเสาธงมีการจัดกิจกรรมหน้าเสาธงทุกวันจันทร์กันนั่นเองครับ กิจกรรมหน้าเสาธงวันนี้ก็เพิ่มตามนโยบายของต้นสังกัดนะครับ ได้แก่การร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี นักเรียนทุกคนก็ทำได้ดีมากเลยทีเดียวครับ ทำด้วยความสำนึกในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างเทิดทูนครับ และในเวลา เก้านาฬิกาครับ ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสองพรรษามหาราชินีมีการวางพานพุ่มถวายราชสักการะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ ครับ นักเรียนตั้งใจปฏิบัติได้อย่างดีมากเลยทีเดียวครับ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านมีต่อพระสงฆ์นิกรของท่านทุกคนครับ ขอจบการนำเสนอการสรุปข่าวในรอบสัปดาห์ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ